สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมบ่าวเตียสามตรงเดินทางมาหาแม่ภัคครับ ครับบ่าวจะเดินทางมาหาแม่ภัคจะมาถามเลขสูตรแม่ภัคครับ ครับแม่ภัคก็เขามา8 งวดติดๆนะครับครับบ่าวเตียเดินทางมาหาแม่ภัคจะไปถามเลขสูตรของแม่ภัค จะเป็นเลขตัวใด ครับสองตัวหรือสามตัวครับเดี๋ยวบ่าวเตียจะ พาท่านผู้ชมไปหาแม่ภัคเบิ่งเลขสูตรแม่ภัคมาพร้อมกันครับผม สวัสดีครับแม่ภัคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ พี่ทางบ้านนำเลยค่ะ
ครับ
นี่ล่ะเขาเจ้ามากๆว่าหวัดดีที่ทางบ้านน้ำเด้อนี่ล่ะ <laughs> ไปหาอัน ผู้ให้ข่าวอยู่หม่องอื่นคือยังบ่มีผู้ใดหวัดดีแน่นี่เขาเจ้าว่า
ทั้งบ้านครับ
แต่แม่ภาคนี่เราบอกดีครับ
แต่ไปขายลอตเตอรี่ยังหวัดดีว่าทุกคนเลยค่ะสิรับเงินก็ดีขอบคุณค่ะ
เอาเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งบัดนี้เป็นสูตรคำนวณครับผม
ค่ะ
ลาแม่ภาคกับยกตัวร่องขึ้นมาให้เป็นตัวเด่นเลยครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ามันไปเข้ากับ ความฝันของแม่ภาคเนาะเทั้งความฝันเทั้งของจริงเลยที่แม่ภาคเห็น
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่ครับผม
ที่09แม่บ่ออกหรอกเพราะว่าแม่ออกไปแล้วเนาะเอาแต่โตจริงๆเนี่ยเนาะ
ครับเอาว่างโลดแม่ว่างลงโลดให้ FC เบิ่งนำเนี่ย
โตขาด โตขาดว่ามันสิมานี่ล่ะจ้ะ
ครับ
แม่คำนวณคักดีที่ถ่วนน่ะถ้าว่ามา เก่าอีดีก็คือ61เม็ดเดียวข้างล่างแค่นั้นน่ะจ้ะ
ข้างล่างบ่แม่
แม่นค่ะ
ข้างล่างนี่คัน91บ่มานี่61มาแน่นอน
ถ้าที่โต๊ะแม่ออกไปแล้วทุกคน91 89 09โต๊ะแม่พักมาคักๆอ่ะเนาะ
ครับ
กับพวกเกียรเก่าอีหยัง ถ้าพวกเก่าบ่มาจริงๆน่ะนะสมมติว่าเก่าแม่พักหลุดเพราะว่าแม่พักฟันธงว่าเก่าสิมาล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
โอ้ ครับ
ถ้าเก่าแม่พักหลุดจริงๆนั่นมันก็เหลือคือจัง61เม็ดเดียวแค่นั้นล่ะข้างล่างมันจะเป็นไปได้นะแต่ว่า62แม่บ่ขอบอกบ่ขอว่าหรอกแต่ว่าอยู่ในสูตรแม่มันบ่มีแต่ว่ามันสูตรตามดาวมันตามกันอยู่เพราะว่ามันส่วนกันที่62
ครับ
61อ่ะนะแม่ขอเลือก61ตัวเดียวข้างล่างตอนนั้นน่ะจังบ่เปลืองเงินว่าแม่ว่าเพิ่มเติมซ้ำนั่นล่ะ
ครับผม ครับ
นี่เด้แม่ก็เขียนไว้นี่ เพราะว่า89อายุพ่อเพิ่นอยากซื้อก็ซื้อนะจ๊ะเพราะว่ามันก็อยู่ในสูตรเฮา สูตรเฮาจริงๆมันก็มี89เท่านั้นล่ะที่มันติดเก่ากับ09จังซี่นะ91ซ้ำนั่นนะจ๊ะ
ครับ
แต่ว่าแม่นี่ ถ้ามันเก่ามันบ่มีอีหลีนี่ถ้าเก่ามันหลุดปั๊บ61มาล่างทันทีเลยค่ะตอนนี้ล่ะ
61 61สิมาล่างเลย
แม่นบ่กลับพอ ตอนนี้ล่ะอะไรเงินถ้าแม่ภาคว่า
อันนี้เป็นสูตรแรกที่แม่ภาคเอาให้พอเที่ยงไปเนาะครับผมตอนนี้เนาะ
แม่นค่ะสูตรเก่าจ้ะ
นี่สูตรเก่าครับผมนี่
ถ้าบัก09ของแม่ภาคนี่รุดนี่ 09 91แม่ภาคนี่
ครับ
รุดนี่
มันจะเป็น
เออก็89พออายุพอเนาะ
ครับ
มันสิถ้าเก้าแม่ภาคว่ามันใจว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่มา ถ้ามันรุดปึ๊บมันสิเข้าสูตรเต็มแม่ได้บัดนี้ใช่แต่สูตรเต็ม
ครับ ครับเอาสูตรเต็มมาเบิ่งอีกครับผม นี่สูตรเต็มครับ
แม่นบ่ สูตรลาวบ่จ๊ะ
เดี๋ยวแม่ภัคเลือกก่อนครับ เดี๋ยวพ่อเทืองใส่
เดี๋ยวกันเด้อจ้ะ
ครับ แม่ภัคเลือกก่อน
เนี่ยมันเฮ็ดสมกัน จักค่ะ จักค่ะ มันยากนำลูกหลาน
อันนี้คือสูตรที่แรกที่พ่อเทืองมาติดตามตัวเลขกับแม่ภัคเนาะครับผม เราเห็นกันอยู่ทุ่งนาครับผม
นี่ค่ะ แม่ภัคสิให้เบิ่ง
นี่ นี่ครับ
สูตรมันจริงๆ เนาะจ้ะ
ครับ
สมมติว่า 09 แม่ภัคนี่มัก แม่นบ่ มักแต่แรก กับรอง 91 นี่ กับ 89 นี่ ระหว่างสามคู่นี่
ครับ
แม่คิดว่ามันควรจะมาล่างได้แน่นอน ถ้าบักนี่บักเก้าแม่ภัคหลุดปั๊บ แม่นบ่
ครับ
มันจะมาวิ่ง 5 กับ 6 บัก 61 สิแล่นใส่ทันทีเป็นข้างล่างเลยนะจ๊ะ บ่ไปไสเลย บาดนี้อยู่หายโกลามไหวเลย
บอกง่ายๆ 61 นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สมควรแม่นบ่แม่ภัค สิเป็นตัวเด่นแม่นบ่
ที่จริงนั่นสูตรของแม่เนาะ สมมติว่า 5 แม่เข้าบน
ครับ
6 แม่ต้องอยู่ล่าง สูตรจริงๆ เด้นี่
ครับ
คือ 9 นั่นแม่เอามาจากไส คือ 9 นี่แม่เอามาจาก 901 แล้วก็มาส้นแต้มได้ 989 แต่ว่าเลขส้นแต้มแม่ 989 เคยได้เงินสามตัวมาแล้วกัน ปีกายนี่สองครั้งนะจ๊ะ
อ๋อ
แม่ก็ได้มัก 09 90 ถ้าเฮาวิ่ง ถ้าเฮาเล่น 901 มันจะเป็น 09 แม่ก็เลยมักหั้นนะ
ครับ
แต่ว่าคันบักนี้หลุดปึ๊บ สมมติว่า 9 บ่มีคัก มาบักนี้แน่นอน 61 บ่ต้องกลับเลย ข้างล่างเม็ดเดียว
ครับ
ก็นี่นะ การเฮาวิเคราะห์เลข ตัวเลขอะนะ
ครับผม
ครับ บ่าวเตี้ยจะไปสรุปตัวเลขแม่ภัคไว้ให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอเบิ่งครับท่านผู้ชม บ่าวเตี้ยเดินทางมาถามเลขสูตรคำนวณของแม่ภัคครับ ครับ แม่ภัคก็เข้าแปดงวดติดๆ เลยครับ ครับ ครับ งวดนี้แม่ภัคกะสูตรเด็ดของแม่ภัคขายเลขแล้วครับ 05 ครับ ครับ 05 50 59 95 511 56 56 16 61 9119 ครับ 09 ครับ ครับ แม่ภัคก็บอกว่าสามตัวครับ 605 เน้นๆ ครับ ครับ เพิ่มมาก็มีอยู่ 359 ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชม บ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาติดตามตัวเลขไปฝากเอฟซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน งวดวันที่ 16 กันยา 67 เอาไปลองเบิ่งนะครับ ครับ สูตรคำนวณของแม่ภัคครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภ เฮงๆ หมานๆ รวยๆ ครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ